สามเทคนิคฟื้นฟูข้อเสื่อมแบบไม่ต้องใช้ยานะครับ ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นข้อเสื่อมทุกคนแล้วทำวิธีนี้ได้ไม่ใช่นะครับ ใครก็ตามที่มีอาการปวดมากเข่าโก่งอาจจะจำเป็นต้องกินยานะครับ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องผ่าตัด แต่ถ้าใครก็ตามรู้สึกว่าตัวเองมีอาการเล็กน้อยอย่างเช่น มีอาการแบบเหมือนข้อติดตอนเช้ารู้สึกว่าเดินแล้วมีเสียงกุ๊บกับตามข้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมือข้อนิ้วต่างๆ ข้อศอกข้อเข่าข้อสะโพกแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากกินยาบ่อยๆนะครับผมมีเทคนิคให้ง่ายๆนะครับ ข้อแรกคือการที่เราต้องไม่พยายามงอเข่าอย่างเช่นไม่นั่งยองๆไม่ขัดสมาธิไม่นั่งสมาธินานๆพวกนี้เวลาที่เรางอเข่าหรือว่างอข้อต่อต่างๆเนี่ยมันจะทำให้มีอาการปวดมากขึ้นข้อที่สองคือเราต้องรู้จักการออกกำลังกายบ้างนะอันนี้แนะนำปรึกษาคุณหมอกระดูกใกล้บ้านนะครับว่าต้องออกกำลังกายแบบไหนหรือทำกายภาพแบบไหนเพื่อทำให้กล้ามเนื้อบริเวณข้อต่อต่างๆโดยเฉพาะข้อเข่าข้อสะโพกเนี่ยแข็งแรงอันที่สามที่ผมแนะนำได้ง่ายๆผ่านคลิปวันนี้เลยนะครับคืออาหารนะครับอาหารอันแรกละกันนะครับคืออาหารที่มีโอเมก้าสามเขามีงานวิจัยว่าอาหารที่มีโอเมก้าสามเช่นปลาแซลมอนปลาทะเลต่างๆที่มีไขมันนะครับเต้าหู้เมล็ดแฟกเมล็ดเจียพวกนี้เขาพบว่ามันจะช่วยลดการอักเสบของข้อต่างๆได้นะครับทำให้การกำเริบนะครับของข้อเสื่อมเนี่ยลดลงหรือว่าความถี่น้อยลงหรือบางคนอาจจะเบาปวดไปเลยโดยที่ไม่ใช้ยาข้อที่สองคือการดื่มขิงผงวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว หนึ่งถึงสอง แก้วกาแฟนะครับเขาพบว่ามันจะช่วยทำให้ลดอาการปวดนะครับของข้อเสื่อมได้นะครับอันที่สามคือ อาหารที่มีกลุ่มที่เรียกว่ามีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า hyaluronic acid นะครับส่วนใหญ่แล้วจะหากินยากมากนะครับแต่ผมมีตัวอย่างง่ายๆนะครับซึ่งเป็นอาหารที่ประเทศไทยมีเยอะเลยคือน้ำซุปกระดูกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาน้ำซุปกระดูกไก่กระดูกหมูกระดูกวัวก็ตามไปต้มไฟร้อนๆแรงๆนะครับจนกระทั่งได้รสน้ำซุปกระดูกออกมาโอ้โหหอมๆนะครับนั่นแหละมันจะมีไฮยาอยู่ด้วยซึ่งไฮยาพวกนี้เขามีงานวิจัยว่ามันช่วยในการลดอาการของข้อเสื่อมได้ด้วยนะครับลองดูนะครับแต่ถ้าใครก็ตามบอกว่าเอ๊ะถ้าเราอยากจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างไฮยาขึ้นมาได้ไหมนะครับสามารถทำได้นะครับเราอาจจะกินเป็นพวกส้มมะนาวมะเขือเทศก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะเลือกที่จะใช้วิธีการนะครับทานถั่วเหลืองก็ได้ถั่วเหลืองเนี่ยเขาพบว่ามันสามารถกระตุ้นการสร้างไฮยาได้เช่นกันนะอันที่สี่นะครับคือการกินเป็นคอลลาเจนเลยนะครับหลายคนบอกว่าคอลลาเจนช่วยรักษาผมบอกไม่ใช่นะครับถ้าเราดูจากงานวิจัยคอลลาเจนไม่ได้ช่วยรักษานะครับแต่คอลลาเจนช่วยลดการอักเสบของข้องั้นหมายความว่าใครที่เป็นข้อเสื่อมแล้วเราลดการอักเสบได้แต่เราไม่สามารถรักษาจนมันหายกลับกลายเป็นแบบข้อใหม่นิ้งสวยงามเหมือนเด็กวัยรุ่นทำอย่างนั้นไม่ได้แต่มันช่วยลดการอักเสบได้มันก็เลยมีงานวิจัยว่าคนที่ทานคอลลาเจนเป็นประจำวันละประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัมเนี่ยช่วย ลดโอกาสการที่เราจะต้องกินยาแก้ปวดนะครับลดลงนะครับลดปริมาณลงได้หรือลดความถี่ของการกินยาได้นะครับโดยปกติแล้วผมจะกินเพื่อเสริมข้อแบบนี้เป็นคอลลาเจนวันหนึ่งก็จะกินแค่ซองเดียวแหละเพราะหนึ่งซองมันมีคอลลาเจนประมาณสิบกรัมอยู่แล้วก็เท่ากับในงานวิจัยอยู่แล้วนะครับใครอยากดูตัวอย่างนะครับเป็นคอลลาเจนออร์แกนิกนะครับพี่สาวผมเอาส่วนประกอบออร์แกนิกเหล่านี้นำเข้าจากญี่ปุ่นกับแคนาดาด้วยเพราะว่าผมบอกพี่สาวว่าถ้า มีโลหะหนักผมไม่กินนะเพราะว่า ปลาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะกินแพลงก์ตอนถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆชายหาดเนี่ยพวกนี้มันจะมีโลหะหนักผสมด้วยพี่สาวผมก็เลยถ่อไปเอาวัตถุดิบจากญี่ปุ่นกับแคนาดามาเลยนะครับแล้วก็มีใบ cer ด้วยใครอยากดูใบ cer ของคอลลาเจนนะครับที่พี่สาวผมไปขอมาเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่มีมาตรฐานเลยว่าไม่มีโลหะหนักเจือปนสามารถพิมพ์คำว่าคอลลาเจนนะครับแล้วก็สอบถามทีมงานผมใน inbox ได้อ่ะข้อห้าละกันอันนี้หากินง่ายนะครับคือวิตามินซีหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าวิตามินซีเนี่ยมันช่วยเกี่ยวกับเลือดออกตามไรฟันกระตุ้นคอลลาเจนนู่นนี่นะมันช่วยเรื่องนี้ได้ด้วยเหรอช่วยได้ด้วยครับจากงานวิจัยพบว่าเวลาที่เรากินวิตามินซีนะครับวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมโดยประมาณเนี่ยจะช่วยทำให้การสลายตัวของกระดูกอ่อนที่ข้อต่อต่างๆเนี่ยสลายตัวได้ช้าลงดังนั้นเราสามารถกินวิตามินซีจากส้มมะนาวมะละกอฝรั่งเบอร์รี่แบบนี้ก็ได้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมกลัวว่าวิตามินซีไม่พอผมก็เลยกินจาก นู ซี บี Plus นะครับเป็นวิตามินซีออร์แกนิกนะครับใครอยากดูก็พิมพ์วิตามินก็ได้นะครับดูแลข้อนี้ไว้นะครับเพราะข้อเหล่านี้ถ้าเราเป็นข้อเสื่อมมากขึ้นมันจะไม่สามารถย้อนกลับได้นะครับเงินเท่าไหร่ก็ซื้อความสดใหม่ของข้อต่อกลับมาไม่ได้ครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ